ภูมิธรรมถกหน่วยบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเหนือตอนบน เจอฟื้นแผนจัดการน้ำสองแสนล้านยุคยิ่งลักษณ์ยกเป็นวาระแห่งชาติจัดการปัญหาซ้ำซากวอนคนค้านเห็นใจชาวบ้าน เวลา สิบนาฬิกาวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ศาลากลางจังหวัดสุโขทัย อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรี เป็นประธานประชุมหน่วยบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ เพื่อสรุปสถานการณ์น้ำและแผนการแก้ไขปัญหาที่ห้องประชุมศรีนครศาลากลางจังหวัดสุโขทัย อำเภอเมืองสุโขทัย โดยมีนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรอธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายสุรศรีกิติมงคล เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ นางพรรณสิริ กุณนาทสิริ สสสุโขทัย พรรคเพื่อไทยที่รอรับในพื้นที่และหน่วยงานเกี่ยวข้องเข้าร่วม นายสุชาติทีขสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย รายงานสถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดสุโขทัย พบว่าปริมาณน้ำที่ไหลผ่านพื้นที่ในช่วงที่เกิดน้ำท่วม มีปริมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ขณะนี้เหลือเพียง แปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ปริมาณน้ำผ่านทั้งสิ้น สามสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร ยังมีพื้นที่ได้รับผลกระทบ เจ็ด อำเภอ สี่สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยหกสิบแปด หมู่บ้าน เมืองสุโขทัย กงไกรลาศ ศรีสัชนาลัย ศรีสำโรง สวรรคโลก ศรีนครคีรีมาศ เกษตรกรประสบภัย หนึ่งหมื่นสิบหก ครัวเรือน พื้นที่ประสบภัย หกหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้า ไร่ พื้นที่คาดว่าจะเสียหาย สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ไร่ ข้าว สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหก ไร่ พืชไร่และพืชผัก สองพันสองร้อยแปดสิบห้า ไร่ ไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆ สามพันแปดร้อยห้าสิบหก ไร่ นายภูมิธรรมกล่าวว่าจากสถานการณ์น้ำท่วมหลายจังหวัดในภาคเหนือ ทั้งเชียงราย น่าน แพร่ พะเยา รัฐบาลได้จัดตั้งหน่วยงานเพื่อติดตามและเฝ้าระวังเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมานางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ลงพื้นที่ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เพราะความห่วงใยประชาชนในพื้นที่ โดยก่อนหน้านี้ได้เดินทางไปติดตามสถานการณ์ที่ภาคเหนือตอนบน ซึ่งสถานการณ์ค่อนข้างน่าเป็นห่วง สำหรับแม่น้ำยมไม่มีจุดรองรับน้ำ ต้องมีการทบทวนเพื่อหาช่องทางในการจัดการน้ำอย่างจริงจัง ไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำซาก แม้ว่าน้ำจะเริ่มลดลงเข้าสู่สภาวะปกติ แต่ยังอยู่ในฤดูฝนต้องระมัดระวังและติดตามต่อเนื่อง และเร่งดำเนินการฟื้นฟูจากความเสียหายและเยียวยาประชาชนให้ทั่วถึง เพราะบางคนยังสิ้นเนื้อประดาตัวรัฐบาลเน้นถึงความสำคัญของการแก้ไขปัญหาในระยะยาว โดยการวางแผนการจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ และเสนอให้การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเป็นวาระแห่งชาติเพื่อให้การดำเนินการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเป็นไปอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ด้านนายสุรศรีกิติมงคลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้ประเมินปริมาณฝนที่จะตกในช่วงเดือนกันยายนพบว่าพื้นที่ภาคเหนือ สิบหก จังหวัดยังเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อน้ำท่วมฉับพลันจึงต้องเร่งระบายน้ำในพื้นที่และซ่อมคันน้ำที่ชำรุดเพื่อควบคุมการไหลของน้ำ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในที่ประชุมรอธรรมนัสเสนอว่าควรมีแผนระยะยาวแก้ไขปัญหาแม่น้ำยมตั้งแต่จังหวัดพะเยาถึงจังหวัดสุโขทัยที่มีน้ำท่วมมาตลอดที่ควรหามาตรการป้องกันมากกว่านี้ นายสมศักดิ์กล่าวว่าไม่มีปีไหนที่น้ำไม่ท่วมโดยแม่น้ำยมที่อำเภอศรีสัชนาลัยรับน้ำได้ หนึ่งพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตร ต่อวินาทีมาถึงสุโขทัยรับได้ ห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจึงต้องมีเขื่อนใหญ่ หากสร้างเขื่อนใหญ่ไม่ได้ต้องสร้างเขื่อนเรียงหินหรือเขื่อนคอนกรีตในจุดต่างๆรวม เก้าพันหกร้อยสี่สิบ เมตรมูลค่า เก้าร้อย กว่าล้านบาท ขณะที่นายอนุทินกล่าวเสริมว่าแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมีแต่เรื่องบรรเทาไม่มีเรื่องป้องกันและกระทรวงมหาดไทยถูกกดดันเรื่องเขื่อนและฝาย แต่ไม่มีเจ้าภาพทำโยนกันไปมาจึงไม่เรียบร้อย ดังนั้นรัฐบาลควรมีแผนและงบกลางจัดการเรื่องนี้อย่างเป็นรูปธรรมและควรผลักดันเป็นวาระแห่งชาติ